ต้นหอม ขิงนะคะ ขิงกระเทียม ซีอิ๊วขาวนะคะ ปิดฝาแล้วก็ต้มประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ข้าวโพดนะคะ ดอกกระหล่ำนะคะ 2ตัวนี้คือเราจะต้มแล้วก็ปั่นนะคะ ส่วนข้าวโพดตัวนี้จะไม่ปั่น แล้วก็แป้งข้าวโพดละลายน้ำนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยนิดหน่อยเอาไว้แต่งหน้า ต้มได้1ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักเนื้อไก่ออกไปฉีกนะคะ ตักออกให้หมดนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อไก่ไปฉีกนะคะ ฉีกแล้วก็เอามาใส่กับ จากนั้นเราจะใส่ข้าวโพดนะคะ ดอกกระหล่ำนะคะ เราจะต้ม2อย่างนี้ จนนิ่มนะคะ จากนั้นเราก็จะมาปั่น ดอกกระหล่ำสุกแล้วนะคะ จากนั้นออกจะปั่นนะคะ เอาปั่นหยาบๆนะคะ ยังมีแบบ ใส่ข้าวโพดที่เหลือนะคะ เนื้อไก่ฉีก แป้งข้าวโพดนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ได้ความหวานจากเนื้อไก่แล้วก็ข้าวโพดนะ เสร็จแล้วนะคะ โรยต้นหอมหน่อยนะคะ